สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราจะมาดูบ้านที่เขาประกาศขาย มีคนฝากขายครับทุกคน แต่ตอนนี้ผมต้องทำการสำรวจก่อน มาดูกันว่าบ้านนี้จะมีคุณสมบัติอะไร ที่จะทำให้เราร่ำรวยได้บ้าง เอ๊ะประตูมันเข้าไม่ได้นะ ผมก็เลยต้องมาหาทางเข้าอีกฝั่งหนึ่งโอ้ มันมีทางเข้า ใช่ไหมครับ ใช่ ลองไปดู เร็วๆ เออไม่ต้องขอเจ้าของบ้านก่อนหรอกครับ ไม่ต้องขอฉันขอแล้ว โอ้บรรยากาศภายในบ้านมันก็ดูมืดๆนะครับ โอ้นั่นมันอะไร นี่มันหัวของใครครับ อย่าลืมกดติดตามตรงนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ซีด้วยนะคะ และเมื่อน้องๆกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปทั้งหมดด้วยนะคะ ที่สำคัญเลยพี่ขอไลค์คนละหนึ่งไลค์นะ กดให้พี่หน่อยนะคะ แล้วก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกับพี่ได้ที่ด้านล่างใต้คลิปเลย รออ่านคอมเมนต์ของทุกคนอยู่นะคะ โอ้ยคุณผู้ชมเมื่อกี้นี้ดูเหมือนว่าผมจะเจอกับหุ่นอะไรบางอย่าง แต่เอาเถอะครับ เราไปสำรวจจุดอื่นก่อนหูประตูเปิดเองได้ด้วย อย่ามาบ้านของฉัน ออกไป เอ้ยได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเลยมันดังมาจากข้างในนั้นน่ะ ได้ยินหรือเปล่า เฮ้ยนี่เธอฟังฉันอยู่หรือเปล่า ฉันรู้แล้วนะได้ยินเหมือนกันเสียงมันดังมาจากตรงนั้น แล้วเราจะเข้าไปยังไงอะ ช่วยหากุญแจหน่อยสิ ก็หาอยู่เนี่ยแต่หาไม่เจอ ลองไปดูตรงอื่นดูไหม เหรอเอองั้นไปกัน เฮ้ยเพื่อนตรงนี้มีช่องเข้าไปด้วย กระโดดเข้าไปเลย เร็วเข้ารีบเข้าไปข้างในกันเถอะ เฮ้ยรอก่อนอย่าเพิ่งเข้าไปเพื่อนเราไม่รู้นะว่ามันเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยพวกนายปลอดภัยดีหรือเปล่า เฮ้ยไม่ต้องกลัวนะฉันจะรีบลงไปช่วยพวกนายเดี๋ยวนี้ละ อย่าลงมา ช่วยด้วยค่ะ นี่มันตัวอะไรกันครับ เฮ้ยน่ากลัวจังเลย
โอ้ยตื่นที่นี่ไม่ใช่ที่ที่นายจะมานอนนะเพื่อนตื่นเดี๋ยวนี้ ตื่นโอ้ยทำไมขี้เศร้าจังตื่นตื่นตื่นมีเรื่องแล้วไอ้หนูตื่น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 ไม่ตื่น คนเรามันจะหลับได้อะไรขนาดนั้นนะฮะ โอ้ยตื่นตื่นตื่น
โอ้ยไม่อยากตื่น
ถ้านายไม่ตื่นฉันไปก่อนละ เอายังไม่ตื่นอีกเหรอ
เฮ้ยก็บอกแล้วไงว่าไม่อยากตื่น
เฮ้ย ไม่ไหวแล้วไม่ไหวนายต้องตื่นเดี๋ยวนี้
ทุกคนคิดว่าเขาจะทำยังไงคะตอนนี้นะคะพี่ก็หลับปุ๋ยเลยนะคะดูเหมือนว่า เขากลับมา โอ๊ยตื่นก็ได้ตื่นแล้ว
ถ้าตื่นแล้วก็รีบไปเร็วๆต้องให้ใช้กำลังตลอดเลยนะนายเนี่ย
โอเคโอเคเดี๋ยวรีบไปเดี๋ยวนี้ครับ ว่าแต่ที่นี่ที่ไหนครับ
ที่นี่ก็คือสถานีรถไฟ รถไฟขบวนนี้มันดันมาพังตรงนี้แล้วพวกเราก็ติดแงกตรงนี้
แล้วคุณจะวิ่งไปวิ่งมาทำไมอะครับคุณไม่เหนื่อยเหรอครับ ดูเหมือนว่าที่นี่เนี่ยจะมีพลังงานบางอย่างนะครับคุณผู้ชม เอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าที่นี่จะมีอะไรเกิดขึ้น
รีบตามฉันมาแล้วอย่าให้ฉันต้องหงุดหงิด
ผมบอกตรงนี้เลยนะครับว่าขาของผม
รีบไปเดี๋ยวนี้ได้ยินไหมเนี่ยฮะ
เออผมเจอสาวสวยแล้วผมต้องไปแล้วครับ <laughs> โอเคทุกคนตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในที่ที่หนึ่งนะคะทุกคนซึ่งเมื่อกี้นี้เราสลบไปใช่ไหมคะแล้วตอนนี้เราก็มาโผล่ที่นี่
อย่ามาคิจูอา
รีบไปเดี๋ยวฉันจะสกัดมันไว้ เดี๋ยวก่อนนะคุณผู้หญิงคนนั้นคือใคร นายไม่อยากรู้จักเขาหรอรีบไปได้แล้วไดโน โอเคเดี๋ยวผมจะรีบไปว่าแต่ไปไหนล่ะครับที่นี่มันน่ากลัวไปหมด เฮ้ย รีบไปหากุญแจ โอเคครับคุณผู้ชมผมรู้แล้วว่าตัวนี้คือตัวอะไร
รู้แล้วก็มาใกล้ๆเจ๊สิจ๊ะเดี๋ยวเจ๊จะบอกให้โอ้ยอย่าไปใกล้มัน เข้ามาใกล้ๆเจ๊
เออคือว่าผมไม่สะดวกเข้าใกล้เจ๊ครับ
ไม่ต้องกลัวหรอกเจ๊ใจดีเข้ามาใกล้เจ๊เลยจ้ะหนู
เอ้ย
เข้ามา
ครับเขาก็ได้
เออก็ดีมาก
นี่มันเดจาวูชัดๆสวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้คุณอยู่ที่งานวัดฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวครับ โอ้โหที่นี่เนี่ยมีอะไรให้เล่นเต็มไปหมดเลยนะครับผมชอบที่นี่จังฉันชอบที่นี่มากๆเลยโดยเฉพาะตรงนี้ฉันชอบกระโดดมากระโดดด้วยกันดิโอเคผมจะกระโดดกับคุณครับเดี๋ยวก่อนเธอสองคนมาทำอะไรที่นี่ เพราะเรากำลังปล่อยโคมค่ะพี่ขาสนุกนะคะมาปล่อยด้วยกันไหม โอ้จริงๆแล้วที่นี่ก็มีให้เล่นหลายอย่างนะครับคุณผู้ชม มาดูตรงนี้สิครับส่วนนี้เนี่ยเป็นโซนของอาหารร้านอาหารมีเพียบเลยครับแล้วตรงนั้นนะครับผมสังเกตเห็นมีกระเช้าลอยฟ้าสีชมพูฟุ้งฟิ้งด้วยครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนขึ้นไปบนกระเช้าสีชมพูนะครับอันดับแรกก็มาซื้อบัตรก่อน
ไม่ขายจ้าให้นั่งฟรี
โอเคครับนั่งฟรีเลยใช่ไหมเจ๊
ใช่จ้าอย่าเรียกเจ๊เดี๋ยวเก็บตังค์นะ
โอเคเราสามารถเปิดปิดสวิตช์ได้ตรงนี้แล้วจากนั้นเราก็ขึ้นไปตรงนั้นครับคุณผู้ชม โอ้วันนี้น่าจะมีสาวสวยนะครับ ใครสนใจมานั่งกระเช้าเป็นเพื่อนผมบ้างไหมครับรับสมัครคนนั่งกระเช้าเป็นเพื่อน โอ้บรรยากาศภายในก็ฟุ้งฟิ้งมากๆเลยครับ หุยดูเหมือนจะมีคนขึ้นมาด้วย เฮ้ยตื่นเต้น สวัสดีจ้า เธอชื่ออะไรหรอ อ๋อผมชื่อไดโนครับ อุ้ยน่ารักจังอะมีแฟนยังอะอ๋อผมโสดครับผมโสดแน่ใจนะแน่ใจครับไม่มีแฟนเลยจริงๆไม่เชื่อก็ลงมาดูได้เลยครับผมไม่เคยมีใครฉันไม่เชื่อหรอกแล้วผู้หญิงคนนั้นคือใครอะ คนไหนครับ ก็ฉันไง วันนั้นยังบอกอยู่เลย เออเดี๋ยวก่อนนะครับผมไม่รู้จักคุณทั้งคู่นะครับ ฉันไม่ชอบผู้ชายขี้จู้ โอ้ยนี่พวกคุณทำอะไรกับผม โอ้ยเกือบไม่รอดครับคุณผู้ชมอันตรายจริงๆผมไม่ยุ่งแล้วครับขออยู่เป็นโสดตลอดชีวิต โอเคทุกคนผมจะพาทุกคนนะครับไปเล่นอะไรคลายเครียดกันดีกว่า นี่เดี๋ยวพี่สอนให้นะต้องเปิดปิดตรงนี้อย่ามายุ่งกับฉัน ไปเลยไปไหนก็ไปฉันไม่ชอบคนเจ้าชู้ โอเคครับคุณผู้ชมไหนๆก็ไหนๆแล้วมาเล่นรถไฟย้อมใจกันดีกว่าโอ้ยเร็วเกินไปแล้วครับ อยากเล่นเกม MiniWorld Creator ดาวน์โหลดเล่นได้ที่ คิว อาร์ Code มุมขวานี้เลยนะเข้าไปติดตาม YouTube ได้ที่นี่เลยแล้วก็อย่าลืมติดตามข่าวสาร MiniWorld Creator ที่ Facebook MiniWorld Creator Thailand นะจริงด้วย MiniWorld Creator มี TikTok ด้วยนะช่องทางนี้เลยจ้าแล้วเจอกันใหม่นะ